ชนครับผม
ขึ้นไม้เดียว
เป็นไก่ย่างสุด
เมาแล้ว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เจอกันเหมือนเดิมกับสนี ChikChik ชิวไปเรื่อยวันนี้ก็แน่นอนร้อยแน่เป็น
แน่นอนครับผม
ลืมแนะนำตัวนะให้ ChikChik กันแล้วนี่ครับพี่ทองมีร้านซ่อมรถอยู่ในหมู่บ้านเดี๋ยวจะเป็นหน้าร้านขึ้นในตรงนี้เลย
อ๋อไม่เพื่อกับร้านแล้วก็มียองยูทูบกันครับลงไฮไลท์เกมพับจีอยู่เข้ามาตรงนี้กันนะครับ
อ๋อแล้ว ก็อีกหนึ่งคนยังไม่ได้แนะนำวันก่อนนี่ครับพี่เชลอ๋อแล้วก็ลืมเลยเรากระด้านดีได้ทำบ่ต้อง
ตัวได้เลยตรงนี้ ทีนี้นะครับพอหัวเป็ดมีเสียงขึ้นปลายพอดีอยู่นี่โดยนายว่าบอล
เป็นกันเลยแต่ว่าไม่ใช่ออกนิดเดียวหัวใต้ดำนี่คนตกไม่ได้ตัว
หรือว่าใกล้นี่กูปักตะก่อน
กระน้ำท่วมลงไอ้ต้อง พ่อเงินเด็กหนาหน่อยเนี่ย
จำเครื่องมักยางอยู่ตัวนี้ครับ
อ๋อนี่เครื่องไปมักยาง
ครับผม
อ๋อคือว่าตัวเดียวเพชรไม่พอมาตามอ๋อนี่
ไม่พอไม่พอ
ลืมแนะนำวัตถุดิบกันวันนี้ไอ้ที่ร้อยที่ว่าเด็ดนั้นก็ว่าร้อยกันจังเลยต้องนี่คือเราจะทำย่างไก่แต่ว่าไม่ใช่ย่างไก่แบบธรรมดาแน่นอนเลย
ย่างไก่ ไปเกาหลี
ไก่ย่างเกาหลีถึงไม่ใช่เกาหลีธรรมดาพอปีดิวได้ไปเสิร์ฟซอสเพชรคูณ3มาเลยย่อได้ก็อ่านให้ฟัง ดับเบิลอะไรต้องย่อได้เลยวันนี้
5 บาทครับกูทำย่าง ทำไมวะ
ไม่รู้เลยว่าย่อได้แต่ว่าเพชรแน่ไปดิวนะไอ้นี่คือในเซเว่นนี่คือเพชรว่าเบื่อแล้วแต่ว่าจากที่ว่าเคยไปชิมมาว่าต้องเพชรเอาเลยคมคอเลยไหม
ควันไฟอิดควันไฟอิดตั้งใจไอ้นี่มีดกองหลิวหมอซิงยอดกุ๊กแดนมังกร คิดเดี๋ยวว่าใช่ไหม
ครับผมนี่เอามาตำเลยครับ
ไอ้ได้ต้องกินเนี่ย
อย่าโดนต้องก้มไม่ได้เลย
นอนนะอย่างเดียวเจ็บไข้
มัน อ้วกอ้วก
ไก่เทว่ามักไก่ย่างอันนี้มีอะไรมั่งปะเดี๋ยว
มีเกลือข้าวเทียมจากผักชีพริกไทยแค่นั้น
กับโบทอดนี่ก็แล้วแต่เลยนะว่าใครจะชอบใส่เมื่อไอ้ลูกพริกเนี่ย
ก่อยโรยก่อยได้ก็แต่เดี๋ยวก่อยว่ากันนั่งหลัง ปีกันก่อยได้เมนูร้องเมนูร้อง
เมนูร้องจะเป็นอะไรวะต้องเดี๋ยว
บางก่อนบางไว้
มังกรบางไฟไอ้นี่คือไส้ปลาไอ้สักอย่างได้หรอ
ใส่ปลาไม่เร็วเลย
ไม่เคยเรียกเลยนะตัวเดียวนะร่องตัว
ครับ ร่องตัว
แน่นอนตัวเดียวร้อยแน่
ผมมีทิกกันนะถ้าเคยถือว่าบองไปจังน้ำนักเด้อันในนักอันจะเป็นซ้ำบองอันในบอกว่าตะกี้นั้นร่องบองลองเด้ครับถ้าไม่เชื่อ
โอ้วิธีการมักไก่ได้กันง่ายจัดๆเลยพี่น้อง
ซึ่งนี้ผมตอนอันนี้พัดอันนี้ฟังว่า
ตรงนั้นก็ได้ครับ
เอาตั้งเมนูก่อนลาวตีดาวดิมือไม่ไป
ว่าโอ้แล้วเครื่องเนี่ยคลิกเลยไหม
ชี้เลยครับ
จริง เปิดใช้ยาดองรักไปกันเดียว
ได้แต่มันจะเพิ่มความหวานในเนื้อ
อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็น
อ๋อทอดไก่
อันนี้
ระเบิดเหรอ
ค่อยว่ากัน
นี่นะตัวเดียวคิ้วอ่ะไม่เลยนะ
ไม่ต้อง มันน้อยดิมันน้อยครับ มันน้อยครับ
ต้องเกี่ยวใส่อะไรก็ไม่แล้วมั้งครับตอนนี้
เครื่องที่เราตำไว้ครับมีพริกไทยกระเทียมเกลือรากผักชีครับถึงกับมีผสมน้ำมันหอยน้อยๆ
เพื่อให้ทุกอย่างก็อยู่ในเนื้อปะนั่นนะ
ใช่น้อง
ถึงอันนี้ก็เริ่มเลยปะต้อง
เนี่ยได้ผมมาสกิดก่อนสกิดมาเบอร์มันกาวใน
ไอ้นี่ก่อน ได้เอา
นั้น
อ๋ออันนี้มันเป็นใน
ช่างไก่ช่างไก่ช่าง ฮะช่างไก่ช่าง ฮะ
โอ้นี่มันจะแดงเถือกกว่านี้ไปดิวมาเลยแกดิวไปดิวมา
เอา
โอ้เดี๋ยวพอไหมต้อง
ไม่โป้เลยอันนี้แต่เดี๋ยวเราคอยท่าด่านยาง
เดี๋ยวเราทำการมักเสร็จเราก็ไปเซตตู้เย็นไว้ครับ
ก็อยู่เห็นนี่นานไหมอ่ะบ่ต้อง
สักกี่โมงได้พวกมา
เดี๋ยวมงนะ
ถึงกี่โมงป่ะเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวนี้ไม่ตักก่อน
เมนูที่ร้องเดี๋ยวไอเส้นมาม่าเดี๋ยวเรือเนี่ย
ต้มนะเดี๋ยวต้ม
ซี่อ๋อเลยเหรอ
เดี๋ยวเลย
เอามาทำการเป็นบังกรบอลไฟ
ใช่ครับผม
สูตรดีได้มาจากไหนครับ
เมนูปัตตาการ
จริงเหรอน่าเลยไหมก็ทำไม
ปัตตาการไม่มี
ความมายิ่งแต่เดี๋ยวไอในการทิมที่ว่าผ้าไปพัดกับเครื่องนี้มีอะไรมั่งตอนนี้ที่ว่าจะใช้ไม่ในกัน
มีวอมกับตีบีเฮงก็เอามาทิมเลยเดี๋ยวนี้เพชรจังตัวเดียว จะลงเปลืองกับบันนันตัวเดียว เนี่ยกับแต่เกี่ยวลืมว่าใช้ภาษาอังกฤษคาดไม่ได้ร้อยว่าอยู่หรอกเอ้ยอันนี้นะผมบอกไงสักคิดโอ้บอกมา ได้เนี่ยที่เรากับยาทุกวันถึงวันนี้นะเนี่ย
อ๋อนอนก็ไม่ได้นะ
เราก็ไม่ได้
เอาเงี้ยเลยอันนี้
มันเนี่ย
เอาตาเต็มนี่เปต้อง
บางคนปั่นไปนารกคุ้มที่ซี
เสร็จแล้วนะพี่ดูนะเดี๋ยวชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวมากกว่าถึงอันเนี้ยเดี๋ยวให้ต้องเกี่ยวเอาลงยางเลย
เราต้องย่างด้านในก่อนนะครับเผื่อหนังจะได้ไม่มิ้นไม้
เนี่ยไอ้ที่เป็นพ่วงเนี่ย
นี่ไหวร่างเพื่อนตัวเดียวลอยเนื้อไปสักครึ่งก่อน
โอเคครับ นี่ครับประมาณนี้นะมาต้องนะ
คือว่าเราใช้วัตถุดิบหลับไปสักกี่เรา
ได้
เอาโอ้บอกมาด้วยมาด้วยแน่นอนเลยอันนี้
ได้กูเล่นโหมดไหนเนี่ยอะไรเดี๋ยว
บอกไม่ทันกูละเชิญครับผมมาพัดได้ว่านี่ผมบอกแล้วว่านะไปพัดกันได้นะครับทีนี้เปิดปืนนี่เรา
ได้
โอเคผมโอเค ใส่น้ำมันมากอกอีก เดี๋ยวกันเลยผมไปทำมาม่าดิ โอ้ มาม่าก่อนต้มมาม่าก่อนครับ
ตั้งโม
สาดไปเอายาดองมาผมอ่ะ
มาเลยอ่ะ
ทีเลยล่ะกัดตอน
万華鏡写輪眼。
เล็กไก่ได้ที่แบบเล็กไก่ปันปืนแล้วมั้งเมาอ่ะขึ้นได้อ่ะไก่เยอะขึ้นได้ไม่กูนี่มองเดี๋ยวก็ได้ ทำโตกันนะเดี๋ยว
ใช้มากๆครับใช้มากก่อนงามเดือดเลยดาวโพตัวเลย
กินเจมวิลาดิ
แต่ว่าฤดูกาลนี้ต้องให้เขาเลยว่าต้องนะลิเวอร์พูลนะได้กุนซือไปเจอได้เลยนะ
ลีโอเฟอร์ดินานด์ บ้าต้องมากูเรื่องบอลบางระมุดมา
ไม่จ่ายบังดาวุฒ
โอราวุธ
บันเทิงบันเทิงแน่นอนเลยที่นี่ในที่โรโรกะบันเทิงแน่นอน
ที่น่าบันเทิงเหรอคือนี่
บังดามุด บังดามุดเอ็นว่าบันเทิงรอบหน้าเดี๋ยวเรามาจัดบันเทิงกันสักทีวะ
ถ้า ไม่โทษละ สักแก้วละสักแก้วละ
เอาเล่มไหม
ไปกับเบียร์น่ะบันเทิงไปร้านนี้ดิ
บันเทิงว่าต้องบันเทิงเลย
แฟคทอรี่ ไม่น่าบันเทิง
โซจุเลยบังดาวุฒว่ะ
นะ บันเทิงมารู้แต่ไม่บันเทิงอ่ะรอบหน้ามาพบสักทีแต่บันเทิงกันแน่แล้ว
ได้ ก็อยากว่าอะไรนะฟิวชั่นเลยวะคอแรปเดี๋ยวก่อนมาคอแรปกันอ๋อยูทูบเบอร์ต่างโกเลยนี่ว่างนี่นะ
อ๋อ งั้น
อันน่ะ
เบื่อเลยวะ
ด้วยดีกว่าด้วย
นี่ครับเส้นมาม่านะครับเด็กเยาของญี่ปุ่นได้
ดีเกาหลีเกาหลีแบบ
ของญี่ปุ่นของเส้นมาม่าเกาหลีได้ทีแล้วไหม
มึงกินยาดองมึงกินยาดองอะไรมาอีกเดียว
กำลังดีครับ
เมาแล้วกันต้อง
เดี๋ยวเราตักขึ้นมานอกน้ำเย็นไว้ก่อนนะครับ
อ๋อโอเคได้
มาถึงวางจากการเล่ไก่ย่างไก่อะทำเมนูที่ร้องเลยวะมาก่อนมาก่อน
ได้
ใส่กระเทียมไปก่อนพัด
พวกมันมีไม้แล้วครับ
นี่เลยนี่พุ่งออกไปเด้งเลยมาพร้อมเลย
ใช้เครื่องใช้เครื่องเลย
มาเลยกับผม มันเกี่ยวกับน้ำมันนี่เลยนะ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เราทิมกันไว้เมื่อกี้ปะต้องนะ
ใช่ครับผมพัดไปก่อนเลยเกี่ยวหอมกับดีบีพงให้มันหอมก่อน
เดี๋ยวพามาทิมเริ่มต้นนั่นเองกับเมื่อกี้คั่วกระเทียม
ครับผม
กลับมาคั่วเครื่อง
หอมกับกระเทียมครับ
กลับมาคั่วเครื่อง
ดำตาไม่ไอ้แต่ไอ้นักก็อ้วกเลยนี่ เนี่ย สุดยอดเลยเมนูนี้มังกรมันไฟ <coughs> ไม่นั่นกันไอ้ไม่นั่นกันไอ้เลยอ่ะ
นี่ก็ลงปลาปะต้อง
นี่ก็ลงปลาไม่เคยเร็วเลยแต่เดียว
ดูน่ากินมากเลยสีสันสดใสมากเลย
เมนูนี้ก็ผมทำกินอยู่กันแต่ว่าเราทำกับไส้วุ้นเส้นรอบนี้ก็ลองใช้นี่เลย
นักบ้านไหม
อันนี้น้ำหนักมากกว่านิดนึง แต่ว่าถ้าผมเลือกมาแล้วผมว่ามีท่ามตัวลังรกบองเห็นไหมผมจังมาก่อนเลย มีท่ามตัวลองไปจังกันเลยนะครับน้องยิวกับผมเกลือทั้งที่แบบไม่ต้องใส่เลยเกลือกับโรยพริกไทยครับ เพื่อคน
ครับผม เดี๋ยวผมเส้นเดียวว่ามันทุกอย่างครับ
เดี๋ยว นี่กองร้อย
ได้ไหม
ฮ่าเร็วเบอร์ไม่ได้นี่ดิไม่ได้นี่ตะกี้กัน มันกัดยามันกัดยาเดี๋ยวมันกัดยา
เฮ้ยมันมาเดียว
เออเออเออ พี่ตายได้เลยได้เลย
มึงบอกพ่อเลยใช่ไหมเลยอย่าปีกอันดีไปเย็น
เออ
แต่เป็ดตายไปดีต้องนะมามึงเตี้ยงกูด่ามึงเตี้ยงนั่น
เจ๊ไม่ออกเลยกูเมาแล้ว
แค่เลยครับ
โอเคไปแล้วกับผม สมัครกันที่สุดยักษ์ มึงเดี๋ยวบอกแบบปล่อยไปเลยมึงดีว่ากูปล่อยมุกแต่กูปล่อยตัวไปมันแหละ เราจะไม่ทำการจิ้มก่อนนะครับให้มันกินก่อน หมุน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 อ่ะหมุนอ่ะโอเคครับหมุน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 
ไม่ใช่
อ๋อเจ๊
ไม่ใช่ไม่ใช่กูเล่นเมาไอ้นี่มึง
แต่หมุนช่องรอบด้วยกูวกเลย หมุนล็อกวะ ไอ้วกเลย โอเคแล้วครับ เนี่ย
ทำการแพ้กับ
ว้าว ไม่ดึกเลยคืนนี้เลยแหละ
เรามาทำการท่ากันครับที่ไก่ครับ
นี่อันนี้คืออะไรวะต้อง
อันนี้คือ
ย่างไก่เลยก็ต้องมีน้ำจิ้ม
โต๊ะตองเล้งมีทุกเดียว
ซึ่งน้ำจิ้มนี้คือ สั่งตรงมาเลย
อันนี้ผมบอกให้เราสักทิ้งว่าไม่ต้องไปทำน้ำจิ้มเจียวน้ำจิ้มไรซื้อผงอันนี้มาเลยกานุ่ง
กระนุ่งนะ
กานุ่งสูตรลาบน้ำตกสำเร็จรูป10 บาท
สีเขียว
สีเขียวเอาไปเลยกันที่ใช้เลยเหมือนน้ำจิ้มเจียวเลยมั้งนี่อย่าจี้เอียดเองนะบ้า
ติดกัดระเม็ดบ่โมนี่
ใส่น้ำเปล่าสักนิด ถึงกับตอนน้อมผักชีงอมสักนิดเป็นอะไรสำเร็จรูปนี่คือน้ำจิ้มเจียวเลยผมบอกจริงๆไม่ต้องไปซื้อของแยกเลยสุดเลยนี่จริงๆเลยอ่ะ
ไม่ต้องใจจอนก้นกันนู้น
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใจจอนก้นกัน
ทำกันแปะเลยครับ
ตายสวยตายเลย
กระเทียมยอมครับ
เม็ดเป็นเรียบร้อยแล้ววิดีโอระวังเราไปเดี๋ยวมาจิ้มกันก่อนนี่ก็เป็นมังกรพ่นไฟสูตรบะทองลงเจล
เอา ผมจิ้มจอนนะกันจิ้มในจอน
ดอก
เนื้อหนุ่มเนื้อหนุ่ม
อุ้ยเพชร
เนื้อหนุ่มเพชรหลอน
เดี๋ยวมันเพชรยิงมาตองเลย
กระบรดกระบรด กระบรด
โอ้ยเผ็ดไหม
ผ่าน ปลาบองมาดีนัดเดี๋ยวมาปลาบองไม่อันเลยกรอบเลย
นี่แบบเพชร
สุดสุดสุด ได้ประสบความสำเร็จครับ
เป็ดมันนี่เราต้องหลับเป็ดทั้งคิดเหล่า ให้เป็ดเลยโอ้โอ้
กับนี้ก็ซุกแล้วเป็นไก่ย่างสุด
เมาเลย
ไก่ไทยไปเกาหลี
ไปไทยไปเกาหลีนะ
ผสมผสานเครื่องปรุงไทยกับน้ำซอสเกาหลีครับ
พี่เจียวจำเล่เลยพี่เจียวนะเอาเลยพี่เจียว
ลองเลยครับ
ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง
ไม่รู้ นี่เอาไปเลยไม่ต้องงั้นขีดหนึ่งเลย
ต้อง 40 นาทีขึ้นต่อทุก
งั้นเอา
ต้องเจียวบอกเลยว่าครึ่งชั่วโมงไม่ทุก
ทุกกับ
เอาน้องทอง
เคยกินน้องเจียวกินไง
เอาก็เลยอ่ะ
ผม เดี๋ยวพอกินไก่ต้องกินเหล้าตามล่ะ
คอปีก
ข้าวเหนียวดียังเหรอ
นี่ครับมึงคอปีกมึงคอปีก
ข้าวเหนียวดียัง
ทุกไปเลย
ทำการชิมครับ
ไอ้ยาร้อยยัง
นั่งรุดยอดเลย นั่งเลยนั่นนะ
ยังดียังดีเจี๊ยบ
นั่งมานัด
ร้อยร้อยร้อย
นั่งเป็ดเลย
กัดน้ำแก้กลัวเย็นๆจะแก้ว เจี๊ยบเลย
ดีจริง
เยี่ยม
อันนี้ดีจริงตั้งกันได้
ทุกรอยเรื่องเลย
ไม่ยกเลย ไม่ยกเลยไม่ยกเลยซึ่งอันนี้กล้องร้อยนี่ กล้องร้อยกล้องร้อย
โอ้เยี่ยมยิ้มไม่ต้องเยี่ยมยิ้ม
เฮ้ยเนี่ย
นี่ครับกล้องร้อย
ตา <laughs> ตายโดยป้านี้นะลองน้ำจิ้มสุดหลับเนี่ยเดี๋ยวผมบอกไปแก พงหลับสุดยอดเลย ตักกันเน้นๆก็ดิเดี๋ยวตักอีกนึงเองเดี๋ยวผมมา
โอ้เพชรเปียกตัดกัน เจี๊ยบ
ตักไอ้เน้นๆก็ดิ
โอเค
เจียวเลย ข้าวกับเป็ดของผงอันนี้พอดีเลย
วันนี้ประสบความสำเร็จทุกเมนูเลยจริงๆครับประสบความสำเร็จลองไปทำกันได้กาใจใจ แป้งอย่าได้เหมือนกัน
ไม่เกิน400
ขายใจไม่เกินเท่ลอยถึงกับแต่ว่าใครไม่มีเครื่องปรุงหรือว่าเครื่องใจค่อยกว่าได้เดี๋ยวว่าตั้มๆกันมาบ้านมาต้องได้เลย
ครับ
มาเอาไปทำได้เลยเดี๋ยวลุงเจียวตุกไม่ให้
ได้
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันไหมมาต้อง
เดี๋ยวไม่ต้องมาไปล้างเลยสวัสดีครับ
คลิปหน้า
<laughs> เอาลาเลยไปครับดีครับผม
ยายมาความ กินกันนะกินนะ
ได้หัวมั้งก่อนจบ พี่ดิวนะเมื่อกี้ไปเอาแก๊สแม่มา
มึงไม่รับผิดชอบได้เลยบอลกูไล่ทิ้งนะมึงแค่อย่างเดียวมึงเล่นนู่นตีเรื่องของกูไม่เลย